วันนี้นะครับก็มาตักน้ำนะครับ ไปรดผักนะครับ ผักของเรานี่มันเป็นผักพรีเมียมนะครับ ก็คือใช้น้ำของแม่น้ำเพชรนะฮะ น้ำแม่น้ำเพชรนี้ก็เป็นน้ำที่ไหลมาจาก ยอดเขา ใน ป่าแก่งกระจานนะครับ จริงๆต้นน้ำก็คืออยู่ที่ประเทศพม่าเลยนะครับนะไหลมาถึงตัวเมืองเพชรบุรี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท่าน้ำนะครับของวัดอัมพวัน ก็ดีมากครับตอนเช้า น้ำนี่ครับจะวิ่งจากเนี่ยฮะ ทาง โรงเรียนเทคนิคเพชรนะครับ นะ ก็ไหลผ่านพระราชวังบ้านปืน แล้วก็มาที่วัดอัมพวันนะครับ แล้วก็ไหลไปสู่ตัวเมืองเพชรบุรีอำเภอเมืองนะครับ ก็ เวลาเราตักน้ำนะครับ เราก็จะเลือกตัก หัวน้ำครับหัวน้ำจริงๆผมเรียกว่าหัวน้ำหมายความว่าไงก็คือตักจากน้ำที่มันไหลจาก วัดอัมพวันนะครับ ไปอำเภอเมืองนะครับ เนี่ยมันจะมี เนี่ยดูนะครับใช่ไหมมันจะมีน้ำที่ไหลจากวัดอัมพวันไปอำเภอเมืองนะครับ เราจะไม่ไปตักฝั่งนู้นฮะฝั่งนู้นมันจะเป็น น้ำที่อาจจะมีชาวบ้านเขาใช้ อุปโภคบริโภคอะไรสักอย่างแล้วก็ลงมานะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ไม่มีน้ำทิ้งนะครับ เพราะมันมาจากทางวังบ้านปืน ฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งขวามือผมเนี่ย นะฮะ เห็นไหมฮะน้ำมันก็จะไหลนะฮะไปทางนี้ นะเราจะไม่ไปตักทางนู้นนะครับ ทางนู้นบางทีน้ำมันจะมีกระแสน้ำที่ ไหล ไหลย้อนมาจากทางเมือง จริงๆมันไหลมันไม่ได้ไหลย้อนนะฮะ มันไหลนิดเดียวนะครับ มันจะมีช่วงที่ใกล้ๆตลิ่ง แต่เราจะเลือกตักทางหัวน้ำนะครับ หัวน้ำคือก่อนเข้าเมือง อันนี้ก็จะทำให้ เราได้น้ำที่บริสุทธิ์นะ ครับลองดูนะครับ ตรงนี้ กระแสน้ำจะไหลจาก ทางฝั่งพระราชวังบ้านปืนนะครับ ไป อำเภอเมืองนะครับ ก็ มีประวัตินะครับว่า สายน้ำของเพชรบุรีเราเนี่ย สมัยรัชกาลที่5เนี่ยท่านก็ ให้คนมาตักเสวยนะครับ ท่านบอกว่าน้ำที่เนี่ยมันมีรส พิเศษนะครับ ไม่เหมือนน้ำกับที่อื่น ไม่เหมือนน้ำที่อื่น ไม่เหมือนน้ำในกรุงเทพนะครับ ไม่เหมือนน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือ มันน่าจะมีรสชาติที่หวานนะครับ นะ หรือมันมีรสชาติที่กลมกล่อมครับมันก็คือมีแร่ธาตุอาหารสูงนะครับ นะ คือเราเวลาเรากินน้ำ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารของ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับ น้ำก็ไหลผ่าน ของเพชรบุรีก็ไหลผ่านมาจาก ทางอำเภอแก่งกระจานนะครับ ยอดเขา ผมจำชื่อยอดเขา ไม่ได้ครับ แต่ว่าเคยเรียนบอกว่าเป็นยอดเขางะงานยกตองนะครับจากประเทศพม่านะครับ ไหลมา ก็คงมีแร่ธาตุสารอาหารสูงครับ เพราะมันไหลมาจาก ป่านะครับ ป่าที่เป็นอุทยานแห่งชาติเลยนะครับ มันคงมีความสมบูรณ์นะครับ อันนี้ถ้าเราเอาไปรดน้ำผักผักก็จะเจริญเติบโตดี นะครับ ถ้าเราน้ำประปารดมันก็อาจจะไม่ค่อยสดชื่นนะครับ ผมเลยเคยทดลองดูแล้วนะมันจะซีดๆแต่ถ้าเราใช้น้ำแม่น้ำรดเนี่ย นะครับ มันก็จะทำให้ ผักของเราเนี่ยมันสดชื่นนะครับ ก็เหมือนคนแหละครับ คนเราถ้ากินน้ำดีๆนะครับ น้ำที่บริสุทธิ์ก็จะทำให้ สุขภาพดีแข็งแรง ครับ เพราะฉะนั้นใครที่กินผักของเราไปนี่ นะครับ ก็เหมือนได้กิน น้ำในแม่น้ำเพชร นะครับ ไปด้วยนะครับ เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่มีประวัติอันยาวนานครับ นะก็จะมีสุขภาพดีและแข็งแรงด้วยนะครับ นะน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มีคนเคยวิเคราะห์น้ำว่าน้ำแต่ละที่เนี่ยมีอนุภาคหรือผลึกแตกต่างกันนะครับ นะ ก็ถ้าเอาน้ำแม่น้ำเพชรเราไปวิเคราะห์นี่ก็น่าจะ มีผลึกที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ ลองถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็มาเกือบทุกวันเลยครับ ตักก็ตักวันละ เนี่ยครับขวดสองขวดนะฮะ สองถังนะครับ สองถังนี่ก็ได้ประมาณเกือบ20 ลิตร ครับนี่ก็ถังประมาณ7-8 ลิตรนะ นี่ก็ประมาณ6 ลิตรได้นะครับ ประมาณ15 ลิตรนะฮะก็พอลดเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะนะฮะเราดูแลอย่างดีนะครับ โอเคครับวันนี้มาถ่ายบรรยากาศครับ ก็ขอจบการ ไลฟ์สดวิดีโอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ